วิธีฉีดพ่นปุ๋ยยาต้นทุเรียนโบราณ ต้นสูงสูงอายุมากกว่า 30 ปี จะมีวิธีการขั้นตอนยังไงบ้าง มาติดตามคลิปนี้กันดูครับ ก็นี่ครับอยู่ที่จันทบุรีนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งชาวสวนทุเรียนนะครับ ที่ใช้หัวพ่นยา GY นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับแวะเวียนมานะ เดี๋ยวเขากำลังจะฉีดพ่นให้ดูกันจริง ๆ นะครับ ที่ใช้งานจริง ๆ นะครับ ตอนนี้กำลังเติมน้ำอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไป สัมภาษณ์เขากันนะครับ นี่แทรกเตอร์ขนาดเล็กนะครับ แล้วก็เป็นที่บรรจุน้ำสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับนะครับสวัสดีครับ อันนี้รู้จักหัวพ่นยา GY มาจากไหนครับ
จากพี่ นิรุต
พี่นิรุตอ๋อโอเค แล้วคราวนี้คือไปเห็นแกพ่นหรือว่ายังไงฮะถึง
แฟนเขาไปดูฉันไม่ได้ดูต้องถาม
อ๋อแฟนไปดู
กันด้วย ใช่
ดูพี่นิรุตพ่น
ใช่
แล้วก็เลยถูกใจ
ค่ะ
ซื้อมากี่อันครับ
สองอัน
สองอันนะครับ โอเคเราลองพ่นยังครับ
พ่นแล้ว
ลองพ่นแล้วนะครับผมนะครับเดี๋ยวลองวันนี้จะพ่นให้ดูกันจริงๆเลยใช่ไหมครับ
เดี๋ยว พี่ พ่นเดี๋ยวดู
พ่นให้ดูจริงๆนะครับ วิธีการพ่นของที่สวนนี้นะครับผมอันนี้ก็คือระบบน้ำนะครับ เติมน้ำเต็มแล้วก็จะไปพ่นกันนะพี่อ๋อนี่ครับนี่ครับก็คือหัวพ่นนี่นะครับ อันนี้ก็คือของจริงเลยนะครับ อันนี้ 2.0 นะครับนี่ครับ 2.0 นะครับ ตัวนี้นะครับสายยาวเท่าไหร่ครับพี่
120 เมตร
120 เมตร ปั๊มใช้ปั๊มอะไรครับพี่เนี่ย
นี่ใช้เครื่องของดีเซลมันเป็นยี่ห้ออะไรไม่รู้นะแต่ปั๊มเป็นของญี่ปุ่นอะ
ของญี่ปุ่น แล้วมันความแรงมันเท่าไหร่ครับพี่
ใช้ปั๊มอะไร 7 แรง
7 แรง7 แรงใช่ไหมฮะ มันกี่บาร์ครับ
15มั้งเนี่ย
15 บาร์ อ๋อโอเคนะครับ แล้วก็น้ำจุกี่ลิตรครับพี่
น้ำเต็มถังก็ผลิต
1,000 ลิตรนะครับผมโอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองฉีดกันจริงๆเลย ที่สวนพี่นี่อายุประมาณกี่ปีครับต้นทุเรียน
ประมาณ30 กว่าปี
30 กว่าปี ต้นไหนเอาแบบต้นที่สูงที่สุดเลยพี่ของที่สวนเนี่ยต้นไหนครับ
ต้นเนี่ย
ต้นไหนฮะต้นนี้
สองต้นเนี่ย
สองต้นนี้ใช่ไหมฮะสูงสุดเลยนะครับ เดี๋ยวลองพ่นเนี่ยครับต้นที่สูงที่สุดเลยนะครับ ของที่สวนนะครับ สูงประมาณกี่เมตรครับพี่
ประมาณ20 เมตรอ่ะ
20 เมตร20 เมตรเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าจะถึงหรือเปล่านะครับผม ทางนี้ต้องเปลี่ยนตัวนะครับ เป็น 2.3 เริ่มจาก การพ่นด้วยมือก่อนนะครับ ยังไม่ต่อไม้นะครับ ติดแล้ว อ้าวดับ <laughs> อ๋อ เอาแล้ว ติดแล้วครับผม ติดแล้วครับ โอ้นี่คือไม่ได้ต่อไม้เลยนะครับนี่ครับไม่ได้ต่อไม้นะครับ นี่คือความสูงนะครับที่ได้นะครับ ก็โหเกือบถึงนะเกือบถึงนะครับโหแต่เอาเรื่องอยู่นะครับเอาเรื่องอยู่ นะครับ ยากอยู่ยากอยู่ นี่ครับ ไม่ได้ต่อไม้เลยนะครับดูดินะครับความสูงนะครับ ก็คือใช้มืออย่างเดียวนะครับผมนะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับอยู่ประมาณนี้ความสูงนะครับดูนะ โหยากอยู่ยากอยู่นะครับยากอยู่ภารกิจงานยากอยู่นะครับได้แค่ถึงประมาณเนี่ยครับ ถือว่าถึงไหมพี่อย่างเงี้ย
ไม่ถึงที่เดียวอ่ะ
ไม่ถึงใช่ไหม
ไม่ถึง
มันยังแค่แบบแค่ประมาณกิ่งกลางต้นนะพี่เนาะ ยังไม่ถึงยอดสุดนะครับทำไงครับตอนนี้เปลี่ยนแผน ขอเร่งยา อ๋อ นี่ครับ เพิ่มความแรงนะครับเพิ่มความแรงเร่งยานะครับนี่ เร่งยาเข้าไป นะครับ เอา ใหม่ เอาใหม่
ว่า
<laughs> ไหน เพิ่มความแรงครับเร่งยาเข้าไปนะครับแต่ว่าดูสังเกตว่าแรงยาเพิ่มขึ้นแต่ว่าเขายังเป็นฝอย นะครับยังฝอยอยู่เลยนะเห็นไหม นะครับนี่นะครับโอ้โห ก็เกือบนะเกือบได้ลองดูนะครับเนี่ยโอ้โห
ถ้าฉีดทางโน้นมาถึงแล้วเนี่ย
เนี่ยครับ เนี่ยครับอ๋ออย่างนี้นะครับ
เพราะว่าที่เราฉี
โหอย่างนี้พอได้ครับ
ดย้อนลมไง
อย่างนี้ได้อยู่พอได้อยู่พี่โอ้โห นะครับแต่ก็ยังไม่นะครับเนี่ยมันก็เกือบนะโอ้โหแต่ต้นเขาสูงจริงๆนะได้ระดับหนึ่งนะแต่ต้องอาจจะต้องอาศัยแรงลมขึ้นไปเพิ่มความแรงก็เป็นไงครับ
แรงใช้ได้
เกือบถึงเกือบดี
มันก็ถึงแล้วเนี่ยยอดอ่ะถึงอยู่
ถึงไหม อย่างนี้คือถึงได้อยู่ใช่ไหมพี่
เพราะว่าพอเราฉีดแห่งไปตามลมปุ๊บมันก็ถึงนั่นอ่ะ
อ๋อให้ลมมันพัดไปอย่างนี้นะพี่
ถึงยอดอยู่
อ๋อ ถ้าไม่ถึงจริงๆนะบางคนทุเรียนโบราณจริงๆอะพี่มันไม่ถึงจริงๆนะครับ ต้องต่อไม้ก็ต้องต่อใช่ไหมพี่ถ้ามันไม่ถึงจริงๆ
ไม่ถึงต้องต่อ
ก็ต้องต่อนะครับ
ไป นั่นยาก่อน
นะครับถ้ามันไม่ถึงจริงๆก็ต้องต่อไม้นะครับเดี๋ยวก็คือขั้นสุดท้ายนะครับที่เราจะทำก็คือเนี่ยครับสูงขนาดนี้มันไม่ถึงจริงๆ นะครับขนาดที่ระดับหัวพ่นยา GY แล้วมันไม่ถึงจริงเราก็ต้องต่อไม้ ความยาวไม้2 เมตรนะครับ
โอ้นำยืดได้อีกนะเนี่ย
ฮะ
มันยืดได้อีก
อ๋อยืดได้เหรอพี่อ๋อนี่ครับยืดได้โอ้โหยืดแล้วเต็มที่ได้กี่เมตรนะพี่
ได้4 เมตร
สี่ฮะสี่ถึงเหรอพี่
ถึง
ถึงเหรอโอ้นะครับกระบองยืดได้4 เมตรนะครับเดี๋ยวลองดูเจอการต่อไม้เข้าไปนะจะเป็นยังไงนะครับโอ้ นี่ครับ โอ้โห ถึงแล้วนะครับ ถึงแล้วนะครับ อันนี้ถึงจริงเลยนะครับ นี่คือการต่อไม้นะครับ นี่นะครับ วิธีการนะครับก็คือถ้าใครที่มีทุเรียนโบราณนะครับ แบบเนี้ยสูงๆแบบเนี้ยครับ ต่อไม้ อันนี้4 เมตรยังพี่เนี่ย
4 เมตร
4 เมตรแล้วใช่ไหมครับนี่ครับ ความยาวไม้4 เมตรนะครับ สบายๆเลยนะครับ สบายๆเลย ถึงเลยนะครับ ผมนะครับ หนักไหมถือหนักไหม
หนักอยู่ กระดำยาวไง
ด้ามมันยาวอ๋อด้ามมันยาว
แต่เบากว่าหัวเดิมไงหัวเดิมอันใหญ่
อ๋อหัวเดิมใหญ่ใช่ไหมพี่ก่อนที่จะมาเจอ GY พี่ใช้หัวประมาณไหนมาก่อนพี่
หัว
สมัยก่อนเลยตอนแรกเลย
อันใหญ่เลยอ่ะ
หัวใหญ่เลย
หัว
คือมีซื้อตั้ง
ตัวมัน
ลองมาหลายรุ่นยังพี่ลองมาหลายตัวยัง
ลองมาหลายตัวแล้วครับ
ลองมาหลายตัวแล้วนะครับราคาถูกสุดที่เคยซื้อกี่บาทครับ
ก็ถ้ามันนั่นจริงแต่ก่อนใช้ทองเหลืองยาวนั่นเนี่ย
ทองเหลือง
อันร้อยเดียว
อ๋อร้อยเดียวก็มีอันร้อยเดียวแล้วเป็นไงพี่
ก็ มันปรับไม่ได้ไง
ปรับหัวไม่ได้
ปรับหัวไม่ได้เป็นพุ่งอย่างเดียว
พุ่งอย่างเดียวแล้วเป็นไงใบขาดเหรอพี่ ใบขาดใช่ไหม
ใบขาด
อ๋อทีนี้ก็เลย มาพบกับ GY มาพบกับ GY ทีนี้เป็นไงพี่พอใช้ GY แล้ว
มันก็ดีอ่ะหัวมันน้ำหนักมันเบากว่ากันเยอะ
น้ำหนักเบา แล้วก็อะไรอีกครับ
พุ่งฝาใบไม่ขาด
ใบไม่ขาดแล้วความสูงอะพี่
ไม่ได้ถึง
ถึงใช่ไหมอ๋อโอเคใช้ GY เรื่อยมาตอนนี้ ไม่เปลี่ยนใจกันนะพี่นะแป๊บนึงนะพี่เดี๋ยวผมขอถ่ายโดรนก่อน และนี่ก็คือทั้งหมดของการรีวิวฉีดพ่นปุ๋ยยาต้นทุเรียนโบราณต้นสูงๆนะครับ ใครสนใจหัวพ่นปุ๋ยยาต้นทุเรียน สามารถคลิกตะกร้า หรือคอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ